If we could get together, we'd be something.
สวัสดีค่ะ แฟนเพจที่รักทุกท่านทั้ง
I think you're really something all the same.
แฟนเพจ ท่านเก่าและท่านใหม่นะคะขอต้อนรับเข้าสู่สูตรเด่นบนสูตรที่สามค่ะ
If I was ever
ชื่อสูตรสามตัวบนมาแรง ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เราเอ่อทำเลขเด่นได้ทั้งหมดนะคะสามตัวนะคะ ก็เข้าที่เลขเจ็ดค่ะ แล้วก็เราจะมาทำงวดใหม่ให้ดู แต่ถ้ายังไงเรากลับไปย้อนดูของเก่าตามธรรมเนียมเลยค่ะ ว่าเข้าที่เลขเจ็ดจริงไหมนะคะ สามตัวบนมาแรงของที่งวดที่เราบอกที่ผ่านมานะคะ ที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือเลขเจ็ดที่เราทำได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เลขเจ็ด ก็ยังไงฝากติดตามสูตรนี้กันต่อนะคะ ว่าจะได้เลขเด่นอะไรต่อนะคะ ในงวดใหม่นะคะ ก็ย้ำว่าสูตรนี้ก็มาแรงค่ะตามชื่อเลยนะคะ เราไปทำกันกับสูตรใหม่เลยค่ะ ทุกสูตรที่เราให้นะคะไม่ยากเลยนะคะ เราเริ่มนำเอารางวัลที่หนึ่งสามตัวนะคะ ก็คือเก้าศูนย์เจ็ดที่เพิ่งออกไปนะคะเก้าศูนย์เจ็ด และเรานำเอามาลบกับเลขหนึ่งทุกตำแหน่งเลยค่ะ อ่าหนึ่งทุกตำแหน่งนะคะเจ็ดลบหนึ่งค่ะ จะเหลือหก นะคะ แล้วก็ ศูนย์ลบหนึ่งนะคะ ได้เก้าค่ะ เก้าลบหนึ่ง เหลือแปดค่ะ ดังนั้นในงวดใหม่นะคะ สูตรที่สามค่ะ เด่นนะคะ เด่นบนนะคะ ชื่อสามตัวบนมาแรง เด่นที่แปด เก้า แล้วก็หกค่ะ สามตัวนี้นะคะ งวดที่แล้วเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ ฝากติดตามสูตรนี้กันด้วยค่ะ เรามีทั้งหมดแปดสูตรนะคะ และจะรีบลงให้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ